หนึ่ง
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยรักพี่ไข่นุ้ยคนเดียว
ต่อดิ
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยรักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย
นี่สุดยอด
รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
เออชัดเจนเห็นไหม
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
เยี่ยม
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย
นี่นักร้อง
รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
โอ้โหสุดยอดว่ะ
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
ร้องใช้ได้นะ
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
อันนี้น่าจะไปวัดแล้วเนี่ย ใครต่อใครต่อ
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยรักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
น่ารักมากเลยเสียงใครวะเนี่ย
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยรักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
ผ่าน หมดยัง
ฮัลโหลครับไม่เคยรักใครแต่พี่ไข่นุ้ย แต่พี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
มันอยู่กล่องปัดมันไม่อ่านโรง
อะไรวะ
ไม่อ่านโรง
มันก็ดีต่อ
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยรักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
โหนี่มันไปไหนกันวะเนี่ย
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยรักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
นี่โอกาสจะได้ยินเสียงปริสาน้อยมากเห็นไหม
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยรักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
หมดยังหมดยัง
ยังค่ะ ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
โอ้นี่เมทาวีนะเนี่ยเสียงเมทาวี
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
อันนี้มีลูกเล่นเลยเว้ยครับ เอาไหม
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยรักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
หิวข้าวไม่ได้ต่อเนี่ย
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยรักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
นี่ต้นมัน
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยรักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
โอ้โหนี่จะรีบกลับบ้านเหรอเนี่ย
เหมือนรีบ
ใครต่อ หมดยังเนี่ย
พานุพงษ์มาไหมอาจารย์
ไม่มาไม่มา
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยรักพี่คนนี้คนเดียวนะพี่
อือหือ รีบกลับบ้าน
The Rap God
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยรักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
โอเค